สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านเค้กกันนะคะ เราอยู่กับช่อง เอ ซี เอ็ม Channel ค่ะ ขับรถแป๊บหนึ่ง
ลิจัง Channel สายซิ่งค่ะ นั่งขี่รถขับรถมอเตอร์ไซค์ให้ขึ้น ยายบอกว่าขี่ช้าๆนะคะ ยายอิ๋ว เอ ซี เอ็ม Channel กลัวใส่เคลื่อนค่ะ งานหลายก้อนแหน่นตึบเลยจ้า นางมิวนางเออไม่ใช่สิยูริจัง Channel สายซิ่งจ้ะ สายซิ่งเลยค่ะ ทั้งซี่ทั้งซิ่งเลยค่ะ ปาดไปปาดมาจุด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  ถ้าใครเห็นรถคันนี้อย่าได้เข้าใกล้โดยเชียร์นะคะ
อาจจะเกิดการเฉี่ยวชนก็เป็นได้
ยายกลัวค่ะยายกลัว
ยายหลอน
หลานพาขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะยายกลัว ตโลนะคะ มาเรียบทางรถไฟจ้า
มันถึงไปแล้วมี
มันถึงแล้ว ต้องเปิดก่อนเนี่ย ค่ะ ค่ะ นี่เราก็ ซ้าย ก็เลี้ยวซ้ายไปทาง ค่ะ แชบ วิจัง Channel สาย สายซิ่งเลี้ยวไปแล้ว แล้วก็ตรงไปค่ะ ตรงไปเรื่อยๆเลย เบาเบาเบา เอาเบา เจ้าก็อยากที่จะซีรถไปแต่ก็ยอมว่า เนี่ยอยู่มองเนี่ย
วันนี้เราจะไม่บอกนะคะว่าเราจะไปไหนกัน
เฟสเฟสอยู่แบบ
เดี๋ยวรอให้ทุกคนตามไปดูพร้อมๆกันนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตส่งของไปให้แม่ก่อนนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เฟรดรวดเร็วทันใจ ไปต่อจ้า ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วอุ้ยลุ้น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  คนลุ้นไปด้วยกันท้าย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 เข้ามาท้ายเข้ามาว่าเราจะไปไหน ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เอาคือจอดรถแนวนั้น
จาก
ว้า ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า ไปเลยจ้า
นี่ค่ะพบกับยูริจัง Channel อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ค่ะ เป็นงานวันเกิดของคุณมุกสายออฟนะคะ เราก็เลยจะมาซื้อเค้กให้ค่ะทุกคน เนี่ยรอบสองแล้วนะที่มา
ร้านขนมจ้ะ
รอบแรกถ่ายคลิปไปแล้ว รอบหนึ่งรอบนี้ก็มาถ่ายคลิปอีก ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะเลือกเค้กแบบไหนให้นาง แล้วเราก็อยู่กับอีกช่องหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ช่องไหนคะ
อิว เอ ซี เอ็ม Channel
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเลยนะคะทุกคน
ไปเลย
คนเค้กน่ากินมากเลย
ใช่
ขอนอนตรงนี้
Double Double วันนั้นนางชอบวันนั้นนางชอบกิน double
อุ้ยเค้กน่ากินนะ แม่เลือกสิ แม่เลือกละกันนะ double คืออะไรหนูไม่รู้จัก
Double สตรอเบอรี่
อ๋อ
ใช่อันนี้หรือเปล่า พี่คะวันนี้อันนี้ใช่ double สตรอเบอรี่ไหม ไม่ค่ะอันอันที่อยู่ข้างบนส้มเนี่ยค่ะ อันที่อยู่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่เป็นก้อนเล็ก
อ๋อมันไม่ใช่วันนี้ไม่มีตัว double สตรอเบอรี่
ถ้าอยากได้ double เดี๋ยว มีเนื้อเค้กอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นก้อนเล็กจะได้แบบอย่างเงี้ยค่ะลูกค้ารับไหมคะ
อ๋อแบบไหนคะ
แบบนี้ค่ะ แต่ว่าจะเป็นก้อนเล็กนี้ก็มีนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
เอาอะไรอยู่ดีจัง Channel
มาดูของขวัญวันปีใหม่ จะซื้อของขวัญวันปีใหม่ให้เพื่อนๆคนละหนึ่งชิ้น ให้ทุกคนเลือกได้คนละหนึ่งชิ้นนะคะ แต่ตอนนี้เราจะไปเลือกให้คนอื่นก่อน แล้วก็คุณ เอ ซี เอ็ม ด้วยเลือกหนึ่งชิ้นนะคะ ยูริจังพร้อมเพย์ค่ะ ไม่ได้โอนไวแค่ผู้ชายนะคะ เพื่อนๆก็โอนไว ไม่หิวเลือก
เอ ซี เอ็ม พร้อมเปย์ แล้วขนมไปฝากเพื่อนๆปีใหม่
ขนมปีใหม่
โอ้ไม่ใช่สิ พูดผิด ยูริจัง Channel มั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้ว
อืม
นี่ค่ะ
ได้ยังคะเค้กคุณ เค้กวันเกิดพี่มุก
พี่ยังไม่ได้เลือกเลยเธอก็เลือกอันนี้สิ
ไปเลือกเลยค่ะคุณนายไป ไปเลือก
โอ้ยอันนี้ก็เป็นตาแซ่บ
อันนี้ครับ อันนี้
เคฟ
เค้ก อร่อยอยู่ อันนี้คัพเค้กน่ารัก
จุกกระจิกกระจอกกระแจกกระจอก
โอ้ย น่ารักไปหมด เลือกยังคุณนายไปเลือก
เขาไม่มีไอ้นี่ double สตรอเบอรี่ เดี๋ยวนะคะ น้องเขาเลือก ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ
แยกกันบ่นี่
เออ
แยกแล้วบ่เออ โอเค
อันนี้แยกแล้ว
เออเออ
ได้แล้วค่ะเค้ก ได้แล้วค่ะทุกคนเค้ก ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Terminal Twenty One ค่ะ ไปต่อ ทุกคนคะ ตอนนี้เราถึง Terminal แล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะวางแผนว่า จะไปยังไง จะไปตอนไหน นี่เตรียมเค้กไว้แล้ว รอก่อนค่ะ โอ้ยแสง แสงปรับแสงไม่ได้เลย รอก่อนค่ะทุกคน ตอนนี้ได้เวลาแล้ว ได้เลิกยาม งามดีแล้ว ที่อยู่เดี๋ยวเราไปนี่ก่อน
อืม
เอาเอาแกะออก คนเรากำลังจะเตรียมค่ะ เรากำลังจะเตรียมของค่ะแป๊บนึงนะคะทุกคน เริ่มปฏิบัติการ
อุ้ยมีลูกค้า ไป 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 ไปไปแม่พี่ไม่ให้ไป
เขาอยู่ไหน
นู่นตู้ตู้นอก ไปย่างไป
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อุ้ยวันนี้สีปากแดง
อืม
มีความสุขมากๆนะคะ มีนัดชัวร์มีนัดกับผู้ชาย
วันนี้มีนัดด้วยคือ
รู้เออ จะไปออฟของผู้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอให้ได้ครอยใหญ่ยาวใหญ่แรงนะคะครอยครอยออกทุกวันนะคะครอย
เรา เราเรามีของขวัญพิเศษด้วยนะ เอา เอา เอาของขวัญพิเศษออกสิ
ฮะ อ๋อ มีอีกหนึ่งอย่างที่จะมอบให้ค่ะ อาโคยค่ะ แม่คะมีอาโคยมาฝาก แม่มีอาโคยมาฝากค่ะ
ของขวัญพิเศษค่ะ
ยิ้มรับค่ะ น้องให้ต้องยิ้มรับ
อันนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานใช่ไหมคะ ยังค่ะ ยังไม่ได้ใช้งาน อันนี้ของขวัญปีใหม่ของทุกคนค่ะ กับเค้กค่ะ คุณพี่ รับมอบค่ะ รับมอบรับมอบ ทุกคนจับด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เซอร์ไพรส์สำเร็จแล้วนะคะ นี่ โอ้น่ารัก สำเร็จแล้ว งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้ง สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อยู่กับเด็ดแม่ค่ะ เด็ดแม่เด็ดพี่ค่ะ โอเคค่ะ